นี่คือ 8 ท่า burn ไขมันที่คุณสามารถทำได้ทั้งที่บ้าน หรือที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมตามคำเรียกร้องของแฟนๆครับ ที่เรียกร้องท่าทางในการฝึกเพื่อการ burn ไขมัน ได้ทั้งที่บ้าน หรือว่าจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถที่จะทำได้ครับ ซึ่งวันนี้ผม list ท่าทางในการฝึกมาทั้งหมด 8 ท่าด้วยกัน ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ รับรองว่า burn แบบเดือดๆแน่นอน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในท่าที่1ครับคือท่า high knee นั่นเองครับท่า high knee ก็คือการยกขาขึ้นสูงนะครับผมในลักษณะนี้ครับถ้าเป็นการฝึกแบบ full form ใช่ไหมครับถ้ามองจากด้านข้างคือผมจะวิ่งอยู่กับที่อยู่ที่เข่าของผมจะตั้งฉากอยู่กับตัวของลำตัวของผมนะครับจะเป็นลักษณะนี้คือวิ่ง นี่คือฟอร์ม high knee ที่ถูกต้องครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ค่อยแข็งแรง หรือว่ายังเป็นคนที่เริ่มต้นฝึกใหม่ๆครับคุณสามารถฝึกท่า high knee นี้ได้ครับผมนะครับนี่คือท่า modify นะครับคือสลับซ้ายขวาแบบนี้นะครับแต่พยายามทำให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ พอคุณฝึกไปวันแล้ววันเล่าสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าครับผมพอคุณเริ่มแข็งแรงแล้ว คุณค่อยวิ่งก็ได้นะครับ ซึ่งการวิ่งกับที่ลักษณะนี้ครับผมถ้าเกิดว่าใครเคยทำครับ จะเจอเลยว่าโอ้โห มัน burn สุดๆจริง ๆ ครับ โดยวิธีการฝึกครับผมก็ไม่ยากครับ เพียงแค่คุณทำติดต่อกันเป็นระยะเวลา 30 วินาที และพัก 30 วินาที หรืออาจจะพักได้ถึง 1 นาทีครับ แล้วก็กลับมาทำใหม่ครับผมเป็นจำนวน 8 ถึง 10 รอบครับ คุณก็จะสามารถ burn ไขมันได้เยอะมากๆ ผ่านการฝึกเพียงแค่ท่านี้ท่าเดียวนั่นคือท่า High Knee นั่นเองครับ มาในท่าที่ 2 ครับ นั่นคือท่า Quick Feet นั่นเองครับ ท่านี้ครับผมเป็นท่าที่นักกีฬาฟุตบอล นักกีฬาบาสเกตบอลครับ หรือนักกีฬาที่ใช้ความเร็วครับผมนะครับ จะต้องฝึกเป็นประจำครับ คือการที่เราวางความกว้างของเท้ากว้างกว่าหัวไหล่ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วมือกว้างมือปั้นออกนะครับ และซอยเท้าอยู่กับที่ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ให้เร็วสุดๆเลยนะครับ คุณทำได้เร็วแค่ไหนก็เอาเร็วแค่นั้น แต่ว่าไม่ใช่แบบ ยกแงกยกแงกแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแรงจริง การทำแบบนี้ก็ถือว่ายัง burn ได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไหวนะครับ ซอยให้เต็มที่ ซอยให้เร็วที่สุดนะครับ ใช้เวลา 30 วินาทีครับ และพัก 30 วินาที หรือพัก 1 นาทีครับผม แล้วก็จะกลับมาทำใหม่ครับเป็นจำนวน 5 ถึง 10 เซตครับ แล้วคุณจะเจอว่า โอ้โห น่องคุณเนี่ยนะอย่างกระชับเลย และที่สำคัญเลยคือ burn ไขมันแบบสุดๆ จริงๆครับ และมาในท่าที่ 3 ครับ นั่นคือท่า power jumping jack นั่นเองครับ คือการกระโดดตบ แต่ว่าเราจะฝึกแบบ power นั่นก็คือเราจะยืนในท่า sumo squat นะครับ เสร็จแล้วเราจะย่อลงกางแขนออกย่อนะครับ เสร็จแล้วเราจะกระโดดตบขึ้นไป นะครับ ลงไป squat ใหม่ขึ้นมา ลงหายใจเข้านะครับขึ้นหายใจออก จะเป็นแบบนี้ครับผม การฝึกในลักษณะนี้ครับผมคุณทำได้ 2 รูปแบบครับคือนับจำนวนครั้งอาจจะอยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 20 หรืออาจจะไปถึง 30 ครั้งได้ครับหรือคุณสามารถฝึกเป็นแบบ circuit ก็ได้นั่นคือการนับเวลาเอาครับอยู่ที่ 30 วินาที 45 วินาที หรือไปถึง 1 นาทีก็สามารถทำได้เช่นกันครับ พักระหว่างเซตอยู่ที่ 60 ถึง 90 วินาทีครับเพราะว่าท่านี้มันโคตรเหนื่อยเลยครับผมแล้วก็กลับมาทำใหม่เป็นจำนวน 5 ถึง 10 เซตครับคุณก็จะเจอว่าการฝึกนี้มัน burn ไขมันแบบสุดๆจริงๆเดี๋ยวไปดูว่าท่าที่ 4 คือท่าอะไรครับผมไปดูกันครับและเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับนั่นคือท่าที่ 4 ครับนั่นคือท่าสุดปวดตับของใครหลายๆคนครับผมนั่นคือท่า mountain climber นั่นเองครับวิธีการคือเราจะอยู่ในท่า high plank ลักษณะนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ full form ของมันคือเราจะวิ่งอยู่บนพื้นนะครับโดยที่ก้นเราไม่โด่งแล้วนะครับคือเราจะวิ่ง กติกาคือพยายามวิ่งให้เร็วที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้นะครับผมในเวลาที่เราจำกัดไว้คืออยู่ที่ประมาณ 30 วินาทีถึง 45 วินาทีครับหรืออาจจะไปถึง 1 นาทีก็ได้นะครับผม นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจถ้าคุณไม่อยากนับเวลาครับคุณสามารถนับจำนวนครั้งได้ครับผมคือซ้ายขวานับไป1ครั้งครับอาจจะไปถึง 20 ถึง 30 ครั้งหรือ 60 ครั้งต่อเซตได้ครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ในลักษณะนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่แข็งแรงไม่สามารถวิ่งบนพื้นลักษณะนี้ได้นะครับให้คุณทำท่านี้แทนนะครับนี่คือท่า modify นะครับคือตีเข่าขึ้นมาเท้าแตะพื้นปุ๊บนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับลักษณะนี้ครับผมจำนวนครั้งที่ใช้นะครับอยู่ที่ 10 ถึง 20 ครั้งสำหรับมือใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณแข็งแรงแล้วคุณแข็งแกร่งแล้วไปเลยนะครับผม30 วินาทีหรือทำไปเลย 30 ครั้งครับคุณก็จะเจอว่าคุณสามารถที่จะ burn ไขมันได้เยอะมากๆผ่านท่า Mountain Climber นี้นั่นเองครับมาในท่าที่ 5 ของเราครับนั่นคือท่า lateral slide หรือว่าท่าที่เราจะต้องสไลด์ไปด้านข้างนะครับแล้วก็แตะพื้นนะครับกติกาของมันนะครับคือเราจะสไลด์ไป2ก้าวนะครับผม 1 2 ย่อลงแตะนะครับสไลด์ 1 2 แตะ 1 2 แตะ พยายามย่อขาลงแตะพื้นแต่ไม่ใช่ก้มลงแตะพื้นนะครับปวดหลังนะครับถ้าเกิดว่าคุณก้มลงแตะพื้นนั้นคือสไลด์ ย่อขานะครับย่อขานะแตะพื้นนะครับสไลด์ใหม่2ก้าวแตะพื้นนะครับ ลักษณะนี้ครับผม เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำได้นะครับผมทำเร็ว ก็จะ burn หนักขึ้นเป็น2เท่าเลยครับจำนวนครั้งที่ใช้นะครับผมอยู่ที่ 20 ถึง 30 ครั้งครับคือนับไปเลย 1 2 3 4 5 แบบนี้เลยครับผม พักระหว่างเซตอยู่ที่ 30 ถึง 60 วินาทีแล้วก็กลับมาทำใหม่เป็นจำนวน 5 ถึง 10 รอบครับคุณก็จะเจอว่าการ burn แบบหนักๆที่บ้านมันมีอยู่จริง ครับและมาในท่าที่ 6 ของเราครับนั่นคือท่า front kick นั่นเองครับ front kick ก็คือการเตะไปข้างหน้าครับคือเราเตะตึ้ม ตึ้มนะครับนี่คือ front kick แต่ทำยังไงให้ท่านี้เป็นท่าที่โคตร burn นะครับคือเราจะเตะและสลับทันที เตะสูง ยกต้นขาขึ้นมาให้สูงครับผมเตะขึ้นมาให้สูงครับและสลับครับซ้ายขวานี่ครับผม นับเป็นเวลานะครับ30วินาที45วินาทีหรือ60วินาทีก็ได้ครับ หรือนับเป็นจำนวนครั้งครับผมซ้ายขวานับหนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะอยู่ที่10ถึง20ครั้ง หอบเลยวะ พักระหว่างเซตอยู่ที่60ถึง90วินาทีแต่ถ้าเกิดว่าคุณหอบมากๆไม่ไหวพักได้ถึง2นาทีครับและกลับมาทำใหม่เป็นจำนวนเหมือนเดิม5ถึง10เซตครับแล้วคุณจะสามารถ burn ได้แบบสุดๆผ่านการฝึกท่านี้นี่เองครับผมครับและมาในท่าที่7ของเราครับนั่นคือท่า squat to punches ครับนั่นคือการ squat ฟึบแล้วขึ้นมาชก นะครับ ย่อนะครับชก squat ลงชก นะครับเวลาชกชกให้เต็มที่ตึ้มตึ้มนะครับผมอย่างเร็วนะครับย่อขึ้นใหม่ ครับนับเวลาเลยครับผม1นาที1นาทีครึ่ง ถึง2นาทีครับ คุณก็จะเจอเลยว่าโหทั้งขาทั้งแกนกลางครับผม upper body ของคุณเนี่ย burn สุดๆจริงๆครับ อย่าลืมที่จะชกให้หนักอย่างเต็มที่นะครับ แต่ถ้าใครที่ขาไม่แข็งแรงคุณสามารถเอาตัวของเก้าอี้หรือเบาะ มารองก้น นั่งลงและยืนขึ้นชกตึมๆก็สามารถทำได้เช่นกันครับผมนะครับ อย่างที่บอกไปครับผมทำ1นาทีถึง2นาทีครับพักรอเซตอยู่ที่ประมาณนาทีนึงแหละนะครับผมประมาณ60วินาทีแล้วก็กลับมาทำใหม่ครับ ตามที่คุณไหวอาจจะได้3เซต5เซต7เซต10เซตว่ากันไปครับแต่อย่างไรก็ตามท่านี้ก็คือเป็นท่าที่ burn เดือดอยู่ดีแหละครับและมาในท่าที่8ครับท่าสุดท้ายเอางี้เอาท่าแบบง่ายๆแต่มีประสิทธิภาพนะครับนั่นคือท่า air jump rope นั่นเองครับคือ jump rope คือท่ากระโดดเชือกใช่ไหมจะเป็นกระโดดชึบชึบ ใครที่มีเชือกก็แล้วไปครับแต่ผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้ส่วนใหญ่ ไม่มีเชือกที่บ้านแต่คุณสามารถที่จะฝึกท่า jump rope หรือฝึกท่ากระโดดเชือกได้นะครับผ่านจังหวะในการฝึกของคุณครับผมถ้าเกิดมองจากด้านข้างคือผมจะทำท่าเหมือนที่ผม ใช้เชือกในการหมุนใช่ไหมครับ และผมจะกระโดดขึ้นทุกครั้งที่ผมหย่อนแขนลงจะเป็นลักษณะนี้ฟึบ หมุนแขนไปด้วยนะครับกระโดดไปด้วยนะครับผม bounce ไปด้วยครับอย่างต่อเนื่องครับ การทำแบบนี้เหมือนตลกตลกเหมือนง่ายๆนะครับแต่ว่า ถ้าคุณทำสัก30วินาที60วินาที90วินาทีหรือ120วินาทีครับ คุณจะเจอว่าคุณแบบ มีการเต้นหัวใจที่สูงขึ้นมากนะครับและที่สำคัญเลยคือ มันจะเมื่อยหมดนะครับผมเมื่อยทั้งขาเมื่อยทั้งน่องแกนกลางหัวไหล่ของคุณครับผมซึ่งเป็นการฝึก cardio ที่ดีมากๆครับสำหรับการฝึกในท่า air jump rope ตรงนี้ครับ พักระหว่างเซตนะครับสมมติคุณทำไปแล้ว1นาทีใช่ไหมครับพักระหว่างเซตในอัตราส่วนที่เท่าๆกันคือ1นาทีเหมือนกันครับและกลับมาทำใหม่นะครับให้ได้ประมาณ10ถึง12รอบครับสำหรับการฝึกนี้ถือว่าเป็นการฝึกที่ง่ายดังนั้นคุณใช้จำนวนเซต ที่เยอะขึ้นได้นั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้ทั้ง8ท่านี้ครับก็ให้เลือกมานะครับผมว่าคุณจะฝึกท่าไหน คุณ happy กับท่าไหน แต่ถ้าให้ดีที่สุดฝึกให้เป็นทุกท่าเลย ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยครับมีท่าอยู่ในคลังท่าของคุณแบบจัดเต็มจริง แล้วเวลาที่คุณอยู่ที่บ้าน หรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้ครับผมคุณก็สามารถ burn ไขมันได้ โดยที่ไม่มีข้ออ้างอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับ ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะเสนอในทุกๆวันนะครับผม สำหรับครับ <laughs> โอ้ยหอบสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับทำเล่นๆแต่หอบจริงนะเว้ย